วันตำรวจ วันที่ทำงานเพื่อประเทศและประชาชน วันตำรวจ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาแล้ว พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชร ผบ.ตำรวจขอขอบคุณตำรวจทั่วประเทศย้ำว่า วันตำรวจ ไม่ใช่วันหยุดแต่คือวันที่ต้องทำงานเพื่อประชาชน และประเทศชาติ พร้อมให้คำมั่น ฟื้นศรัทธาประชาชน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พวกเราได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจเสียสละเวลาที่จะต้องอยู่กับครอบครัว หรือมีความสุขส่วนตัวแต่ท่านใช้เวลาดังกล่าวปฏิบัติหน้าที่เพื่อพี่น้องประชาชนจนประสบความสำเร็จในหลายมิติหลายด้าน พร้อมกันนี้ขอฝากถึงพี่น้องข้าราชการตำรวจทุกคนว่า เรามีความจำเป็นที่จะต้องเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ตามบทบาทและหน้าที่ของเรา เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีความสบายใจสุขใจมีความสงบสุขเกิดขึ้นในสังคม อยากให้พวกเราร่วมมือร่วมใจและก้าวไปด้วยกันด้วยการที่เราใช้ mindset ที่ถือเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะต้องเกิดขึ้นจากส่วนลึกภายในใจขอให้ข้าราชการตำรวจทุกคนยึดถือผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและประเทศชาติเป็นหลัก นอกจากนี้ผบ.ตำรวจยังกล่าวฝากถึงพี่น้องประชาชนว่าสำหรับพี่น้องประชาชน ตนจะนำพาข้าราชการตำรวจปฏิบัติหน้าที่ให้ดีที่สุดพร้อมให้เกิดความเชื่อมั่นศรัทธาจากพี่น้องประชาชนกลับมาในตลอดระยะเวลาที่ยังคงทำหน้าที่เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ